ถ่ายนานๆเนี่ยมันตัดแล้วมันร้อน
และนี่ก็คือพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลและถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรตินะคะและนายกรัฐมนตรีก็จะนำร้องเพลงสดุดีมหาราชาพร้อมกับผู้เข้าร่วมพิธีและขอเชิญชวนประชาชนทั้งในบริเวณสนามหลวงและทุกจังหวัดทั่วราชอาณาจักรร้องเพลงสดุดีมหาราชาไปพร้อมๆกันค่ะ
ถ่ายไม่ครบหรอก ใจของปวงประชา
พอพิธีเสร็จแล้วก็
เดชะ องค์สมเด็จพระ ราชินี ผู้บุญ บารมีศักดิ์ศรีเกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา พระพุทธเจ้าสดุดี องค์พระสยมบรมราชัน ขวัญ เป็นบุญญาสมสนาบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สดุดี มหาราชา สดุดี มหาราชินี ขอเดชะ องค์พระ ประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหารา
วันนี้เด็กๆเขามีคำพูดมาด้วยค่ะ ผู้อยู่ด้านซ้ายมือของทุกท่านนะคะเราจะจุดทั้งหมด9นัดค่ะโทรศัพท์มือถือหยิบขึ้นมาเลยค่ะ เด็กๆเด็กๆหลบสะเก็ดพลุนิดนึงนะคะเด็กๆหลบสะเก็ดพลุนิดนึง ระวังสะเก็ดพลุนิดนึงนะคะ
มันทำต่ำเกินไป ไม่แล้วมันทำนอนเกินไปอ่ะนอนเกินไปมันจะลงอ่ะ เออ ยังเพิ่งได้กี่ลูกเองฮะ เออ ไม่ไปเพิ่งห้ามั้งเนี่ย
กลัว
มันนอนไงมันนอนเกินไป
มันต้องยิงมุม ไม่ได้
เออ
ไปอันตราย ให้ตั้งแต่ตั้งฉาก
สมาชิกหมู่บ้านทุกท่านนะคะเดี๋ยวเราขอ นิดนึงนะคะสุดท้ายค่ะอยากให้ถ่ายรูปร่วมกันนิดนึงนะคะ ตอนนี้ทุกท่านอาจจะตกใจกับสะเก็ดพลุนะคะอย่าเพิ่งรีบกลับบ้านแต่อย่างใดค่ะขอเรียนเชิญสมาชิกทุกท่านนะคะร่วมถ่ายรูปร่วมกันนิดนึงค่ะ
เก้าลูกหมดแล้วยังไม่ได้เก้าลูกเลยเนี่ย
ยังไม่หมด สมาชิกทุกท่านนะคะขอเรียนเชิญค่ะขอเรียนเชิญด้านนี้นะคะร่วมถ่ายรูปร่วมกันค่ะ สมาชิกทุกท่านนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะบริเวณหน้าเก้าอี้เลยค่ะ ที่เรานั่งเมื่อสักครู่นี้ขณะนี้พลุถูกจุดหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ
เข้าบ้านแล้วนะ
เออไปเดี๋ยวไป
ใจนะคะ
เดี๋ยวตามไป
รีบกลับบ้านค่ะถ่ายรูปร่วมกันนิดนึงนะคะ นอกจากนั้นวันนี้นะคะเรายังมี กระเพาะปลานะคะ แล้วก็ขนมยังเหลืออยู่ด้วย เดี๋ยวทุกท่านสามารถใส่ถุงกลับบ้านไปทานได้ทุกท่านเลยค่ะ